สวัสดีค่ะเจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้องคะ และ หลังจากเราไปเยี่ยมทหารแล้วเราก็มาชม ทะเลนะคะ อันนี้เป็นหาดทรายแก้ว อยู่ใกล้ๆกับค่ายทหารค่ะ นี่แหละค่ะ เย็นดีค่ะ เบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำค่ะ เย็นได้ดีค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบหอยซะหน่อย
มาปาง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เจี๊ยบเฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดดีๆเฮ็ด
เล่นน้ำค่ะ หลานน้อยเล่นน้ำ เวลาน้ำขึ้นแห้งๆค่ะ
งามงามเว้ย
น้ำใสๆ อยู่ข้างหลังอัน อยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ มีภูเขา อันนี้มันเป็นหาดทรายแก้วจ้ะ คนก็เลยบ่ค่อยหลาย
เปียกใหญ่ๆเด้อ
<coughs>
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยนะ
แม่ก็นั่งอยู่ข้างเทิงจ้ะนี่ลูกสาว โอ้ย <laughs> น้ำเข้าปากเลย เป็นสนุกสนุกเด็กน้อยเล่นน้ำม่วนเลยค่ะ พี่น้องมาเล่นน้ำนำกันเล่นน้ำทะเล มีเปียกหอยพร้อมค่ะ น้ำใสๆค่ะ นะคะ นะคะ คลื่นซัดแห้งๆค่ะ เกียร์สาวบ้านนาก็มีโอกาสได้มาทะเลเนาะค่ะ มาเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำค่ะ น้ำใสๆ แล้วจ้ะเอื้อยกับแม่กับอ้ายนั่งข้างพู้น พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่ทะเลเนาะค่ะ พุ่นล่ะค่ะ มีภูเขาล้อม น้ำเย็นเย็นค่ะ น้ำซัดเลยจ้า พุ่นล่ะค่ะภูเขา น้ำเย็นเย็นจ้า น้ำเย็นดีดี รอบๆ ค่ะ พุ่นล่ะค่ะ สวยบ่ค่ะ วิวธรรมชาติภูเขา มื้อนี้แดดบ่ค่อยมีนะจ้ะ บด อากาศก็เป็นเอาๆอยู่แต่ว่าบดจ้าบ่มีแดด ว้ายเย็นดีบ่เย็นดีบ่
เย็นดีว่ะไม่เจ็บ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เสียบตา
น้ำเข้าปาก บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> น้ำเข้าปาก <laughs>
น้ำตกกัดทะเลน้ำทะเลมันเข้ม
อันนี้ก็เป็นพี่นางค่ะ พาหลานหน่อยมาเล่นน้ำ
ถึงมาใส่เปียก
พี่นางเก็บเปียกหอย
อย่าลงไปเลิกนะ
ให้พี่นางมาเบิ่งแหน่
ห้ามลงเลิก
ป๊าด เปียกหอยใหญ่ให้
จะหอยมือไป หัวเปียกอ่ะ เกี่ยวแล้ว
โอ้ยน้ำไม่เป็นละสิ
เกี่ยว
ลอยลอยบนน้ำ ช่วยด้วย
เก็บเปียกหอย
น้ำพัดไป
โอ้สวยค่ะ นี่เปียกหอย
ลงเล่นแล้วเขาก็ไปจอดที่สภา
เอ๊ดีใจค่ะที่ได้มาเล่นน้ำทะเล มาชมบรรยากาศพี่น้อง ดีใจนำข่อยบ่ ข่อยดีใจให้มาเก็บเปียกหอย เก็บเปียกหอยพี่น้องพุ่นน่ะ
เออเอาบอล
งามบ่คะ
ว่าย
เน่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 โอ้ย หลานก็เล่นน้ำหลายแต่ว่าน้ำเข้าปากเข้าดังมาแล้วค่ะเพิ่นสนุกเนาะค่ะเนาะ อุ้ยน้ำซัดซัดซัดแห้งให้
หัวตีน
พี่น้องมาเล่นน้ำนำกันนะคะ เปียกเปียกหอย
เดี๋ยวหัวตีนกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องอย่าลืมติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณที่ รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ยัดยัด โอ้ย